ทีนี้หน้าถัดไปแล้ว มาดูกันว่าหน้าถัดไป น้องๆเคยสังเกตเห็นไหม11ทำไมถึงไม่อ่านว่า11น้องๆเคยสงสัยไหม นี้ตัวเลขตั้งแต่2หลักที่ลงท้ายด้วยเลข1เราจะอ่านเสียงเอ็ด เขาจะความหมายไหม อย่างเช่น11ก็คือ11ถูกต้องไหมครับ21เขาก็จะอ่านว่า21ทำไมเขาสันนิษฐานว่ามีที่มาซึ่งเพี้ยนมาจากพ่อค้าชาวจีน พ่อค้าชาวจีนที่เรียก เลข1ว่าอี้หรืออีก จนเพี้ยนมาเป็นเสียงเอ็ดในปัจจุบัน แต่สำหรับในทหารเรือ ในทหารเรือนะ จะใช้คำว่า1เช่น11 21แทนการเรียกเอ็ด เพราะว่าอะไรเพราะว่าในทางการทหารนั้น เสียงเอ็ดเนี่ยมันไปคล้ายกับ เสียงอะไรเสียงเอ็ดมันคล้าย กับเสียง7 7ที่เป็นเลข7มันก็จะเพี้ยนไปเลยจากเลข1นะไปเป็นเลข7นะครับในทหารเรือเขาก็เลยไม่นิยมใช้กันแต่ว่าใน ปัจจุบันหรือว่าในทั่วๆไปเขาก็จะใช้กันนะเอ็ดคำว่าเอ็ด ทีนี้เดี๋ยวพี่หมูอธิบายอันนี้ให้น้องๆจำไว้เลยนะอันนี้มันเป็นกฎเนาะมันเป็นกฎตายตัว อย่างเช่น เลข11ถูกต้องไหม11เราก็จะอ่านว่า11ถูกต้องไหมเขาจะบอกว่าเลขตั้งแต่2หลักที่ลงท้ายด้วยเลข1ต้อง2หลักนะ2หลักขึ้นไป แล้วนี้ล่ะอ่านว่าอะไรก็ต้องอ่านว่า21ลองดูอีกนะ นี่ก็ต้องอ่านว่า3 11ถูกต้องไหมครับ ทีนี้อันนี้มันคือ2หลักเนาะทีนี้พี่หมูจะยกตัวอย่างตัวเลขที่มันมีหลักเยอะๆบ้างอย่างเช่น ตัวนี้ จากเมื่อกี้เลยนะ เมื่อกี้ใครจำได้อย่างที่พี่หมูบอกใครจำตัวจุลภาคได้นี่ค่อนข้างไวถูกต้องไหมจุลภาคนั้นมี2ตำแหน่งถูกต้องไหมครับเราก็จะรู้ได้ว่าเนี่ยตรงเนี้ย มันคือหลักล้านแล้วถูกต้องไหมล้านกับ10ล้าน ทีนี้มันก็จะวนกลับมาใหม่ เป็น11ล้านถูกต้องไหมครับ11ล้าน ซึ่งจริงๆเราก็จะอ่านว่า11ล้านได้เนาะแต่แค่เราไม่นิยมเขียนนะครับ อันนี้10 1 ล้าน แล้วก็21ล้านถูกต้องไหม อันนี้ฝึกจำนะ21ล้าน ทีนี้ แล้วเลขนี้ล่ะ มันนะผิด แล้วเลขนี้ล่ะ2ตัวนี้อ่านว่าอะไร2ตัวนี้2ตัวนี้ติ๊กตอกติ๊กตอก อันนี้เอ็ดไหมไม่ใช่ถูกต้องไหมครับเพราะว่าเขาบอกว่าอะไรเลขตั้งแต่2หลักที่ลงท้ายด้วยเลข1อันนี้มันโดดๆเลยถูกต้องไหมอันนี้ก็คือ1นะครับ <coughs> ไม่ใช่เอ็ดเนาะ ส่วนอันล่าง มีมากกว่า2หลักเหมือนกันทำไมไม่เป็นเอ็ดล้านนะทำไมไม่เป็นเอ็ดล้านถูกต้องไหม อันนี้ มันไม่ได้ลงท้ายด้วยเลข1นะหมายความว่าตรงเนี้ยตัวข้างหน้ามันตรงเนี้ยไม่มีถูกต้องไหมตรงข้างหน้ามันตรงเนี้ยไม่มีดังนั้นมันมีแค่เลข1เดียวๆนะครับเราก็เลยไม่อ่านว่าเอ็ดล้านนะเอ็ดล้านอันเนี้ยไม่มีเนาะ อันเนี้ยเอ็ดล้านเนี่ยไม่มี เนี่ยไม่มีนะครับเป็น1ล้าน อ่านว่า1ล้านให้น้องๆจำกฎอันนี้ไว้นะอันนี้ได้ใช้จริงนะ ทีนี้มาดูหน้าถัดไปกันบ้าง มันมีอีกตัวเลขหนึ่งถูกไหม คณิตชวนสงสัยตอน20มาจากไหนไอ้คำว่ายี่เนี่ยคำว่ายี่ถูกไหมทำไมไม่เรียก20จำได้ปะไอ้เนี่ย นี่ ทำไมไม่ใช่20 20เขาก็จะไม่นิยมเขียนกันเขาก็จะนิยมเขียนกันว่า20ซึ่งจริงๆนั้นมันก็เพี้ยนมาจากพ่อค้าชาวจีนอีกแล้วนะพ่อค้าชาวจีนคำว่ายี่นั้นแปลว่า2เขาก็เลยใช้นิยมเขียนคำว่า2ในหลัก10เนี่ยเป็นคำว่ายี่ อย่างเช่นอะไร เดี๋ยวพี่มูเขียนก่อนนะ เมื่ออันนี้เงื่อนไขนะ เมื่อ2เลข2อยู่ใน หลัก10นี่คือเงื่อนไขนะ เมื่อ2อยู่ในหลัก10จะอ่านเลข2อันเนี้ยว่ายี่ อย่างเช่น25อันนี้2อยู่ในหลัก10ถูกไหมอันนี้หลัก10อันนี้หลักหน่วย อย่างเงี้ยเราก็จะอ่านว่า 25 25ถูกต้องไหมซึ่งน้องๆจะอ่านว่า25จริงๆมันก็ไม่ได้ผิดนะพี่หมูมองว่าไม่ได้ผิดแต่แค่เขาไม่นิยมอ่านกันแบบนั้น2อยู่ในหลัก10แล้วมีแค่25หรือเปล่า ลองนึกดูใช่แค่25ไหม แล้วถ้ามากกว่านั้นล่ะ ลองดูอันนี้พี่หมูลองดูอันนี้ ไม่ใช่แค่หลัก10อย่างเดียวนะแล้วถ้าหลัก10ล้านน่ะ หลัก10ล้านนี่ใช่ด้วยไหม หลัก10ล้าน หลัก10ล้านก็ใช่ด้วยนะหลัก10ล้านก็จะต้องอ่านว่า25ล้านนะครับน้องๆจำไว้นะถ้า2อยู่ในหลัก10ก็จะอ่านว่า20อันนี้จำกฎข้อที่2เอาไว้นะครับ โอเค